เอาไปลงคลิปที่หามื้อ
เจ้านะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องสวัสดี FC ทุกท่าน
ก่อนจะไปสมัครไปเลย
ทีมงานหิวข้าวพี่น้องเอ้ยนักบุญพอ
ได้ที่บ่ ตู้บอกเลย
บอกขอหากับไปลงชื่อ
โอ้ยแม่นอยู่
ไปสัมภาษณ์วันที่5
นักบุญ
ตัวนี้ตองแล้วล่ะ
ไปสัมภาษณ์อยู่สวรรค์นะวันที่6
บ่ล่ะตองแล้วแหละ
คันไปสัมภาษณ์อยู่มอสคอนบ่ทันแล้วขอยสิไปสัมภาษณ์อยู่สวรรค์
อันนี้ในเรื่องนี้ เขาบอกในข่าว
เอาแม่เฒ่าไปนำในปุ้ย ทีมงานหิว
ห้องเจนมเจ๊แบบ
เห็นมาลาบซีนน่ะ
ทางของเมืองแล้ว
เช้า มาเบิดมื้อยังบ่ได้ไปเฮือนป้าเจ้าของ
โอ้ย แต่สิอิ่ม
ไปทำไม
สัว
มีแต่แจ๊บ
กินจะมีแล้ว
กินสามี
ต้องทำบริษัทดิน
กินสามีอีกแล้ว กินมาโอเป็ดมาโนเอ้ย
จะถือกับเมืองได้ค่ะ
อีบ
ยังบ่
แต่กินแล้วเขาตักมากินว่างั้นนะ
ลูกมีมากินเหรอ
ในบัตร
มากินแล้ว
อุ้ยไปสอดกู
มีโอเป็ดบอกก่อนว่า
สีขึ้นเอา เน่ตักใส่หมูมันหันเด้อ
มัน
นี่ถ้วยหมูมันในเข่งเนี่ยสีบัวเด้อ แล้วหมอมันน่ะ แถวขางพาทางน่ะ มึงสิหลอดอยู่สี
รอด
ตายืดเมาเมาอยู่อีเนาอันนี้ พูนร้อยพุ่นทั้งทานภาคกุทานไปหมอมันนะ
ว่าขึ้นหมออันนั้นมันถวยมันน่ะ
นี่นั่นน่ะ เข่งเทิงสีบัว
เพราะว่าวันที่หานี่นะสมัครอันเขาหายไปสัมภาษณ์อยู่มองสองคอง
เฮ้ย
จักแม่ยางบาทนี้ละหนึ่งละหนึ่งพี่น้องเอ้ย
มันไม่ได้ไปกัน มันได้ไปกันบ่
ได้ถูกค่ะ
เออ หมอน้ำขับปุ้นนะถือไม้เขาเลยเด้อ
เขาอยากได้250คน
บ่มีนะใช้สี โอ้ย ไปเอาอีกเคยหมอน้ำขับปุ้นนะ
ยังไปจำนำ
ตอนมันก็เอาอีก ที่ไว้ประทงนะตอนมันนะ พุ่นหมอน้ำขับปุ้นตั้งอยู่
มีหน่อยลายก็ได้หรือว่าช่องมันเบิกเขาเบิก
ถ้วยงามๆนี่ผัดบ่ใส่
เช้า
ฮะ เบิด ในใช้หมอมึงเอามาให้กูเบิ่งก่อนสิ มาขางซึงไปน่ะกระโตกปกนั่นกระโตกบ่มีตีนปก
บอกแล้วเขาว่ายุฮัลโหลเดียวหา
อย่าตักเบิดว่าละว่ามึงแน่ เห็นบ่ จงไว้ให้ละบ่าวแน่
ลองเบิ่งจะคิดได้ไปหรือบ่เฮาก็ลองเบิ่ง ก็ได้ไปก็บ่ไปไปกับผัวนะ
เต้นสวยแน่
ไปแม่ไปกินน้ำปลาเทน
บ่ได้ไปไปนำไปกับบ่ได้เห็นกัน
บ่แล้ว
อยู่เรือนจะดีกว่า
ว่าไปบางเทื่อมันก็ถือคนละเมืองคนละ ยังไป ขนาดไปนำกันนั่นอยู่เมืองเดียวกันยัง
เหมาะสมกันแล้ว
ใกล้กับหม้อเก่าอยู่เนาะ
ทำสถานะ
กินข้าวกับเบิดบ่
หนาเขาเบิดบ่ปาก
แล้วมาอบเป็ดเนาะ
วานกิน
ยังหา
สิจิ้มสิจิ้มอบเป็ด
อย่าไปกินนะเลยอย่าแบบความดันมันขึ้นมันจะหาของปวดหัวมาแรงมันใหม่
อบเป็ดเป็นยังคันจีมันเป็น
แล้วจังยอดแล้วคือมาไว้แท้
ให้ไปหาอุเป็ดเลยจอยเลย
อีซี
โอ้ยโน่โน่อยากเสียมน้ำขับปุ่นแม่ตัวเดียวโอ้ย
เนาะเฮ้ยมาเบิดมือยังไรอะไรอยู่
มามันมือยัง
บ้านนี้น่ะหมู่
ว่าว่าเขาเถอะกันเลย
ระบายบ่
ลาย
กินแต่มันแรง
เริ่มผมกิน
มา
อันนี้นะ
กูเป็ดโน่แล้วเราก็แซ่บเลยนะ
น้องมานั่งข้างประเทศพี่ โอเป็ดโตโน่
โอ้ออกแล้วมันโอเป็ดมากบ่
มาใหม่มาใหม่
มาสบายดีเนาะ โอเป็ดมาแล้ว
อันนี้มันว่าเป็ดแต่ก็พวกคุณมากคือเหรอ
บอกจักมามันก็มื่นตาเบิ่งมา
เมื่อไหร่ต้องกินเราเป็ด เมื่อไหร่โตเอาแก่โต
กินแล้ว
ไปมันขึ้นอบ
โน่เห็ดแซ่บ
แซ่บมอนำค่ะบ่พ่อ
ยังบ่แซ่บบ่
จานมันมาตกจะไปหอม
ในเกียรติของเด็กใต้ที่เจ้า
มาโลกปองสามคน
น้ำต้มซอง
สัมผัส
น้ำต้มน้ำทางหนึ่งแรงทางใหญ่
เข้าพอบอกเอามาเบิ่ง
ทั้งเวลา
ทางน้ำแข็งใหญ่จ้ะ
กินแต่มันกิน
ใส่สีมันนะสู มีแต่กระดูก สีเสียเป็ดจะเป็นมันตาย
บ้านนะโอ้ยถามตัวไป
ก็ไม่รู้น้ำของมันเลย
เฮ็ดยังอยู่เฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่จะเฮ็ดยังอาชีพอยู่บ้านนั่นนี่
ยกได้แล้วมันจะถอย
บ่ได้ยัง
หนักไม่มากจ้ะ
ฮะ
เด็กคนเป็นเสีย
ไปเขาก็เที่ยวตรวจเลย
เขาถามว่า
บ่แล้วเอาซื้อมาเลยจะตาม คนดันวัดสายตา
ไอ้ขึ้นมาเบิดแล้วน้องมวยข่อยด้วยเนาะ
น้องมวยยังเอาบุญ
น้องมวยกับน้องนางยังถ่ายคลิปอยู่ เขาคือมาน้องกันจ้ะ เนี่ย
หมดสภาพ
ง่ายทะเล
หมดสภาพแล้วขึ้นมาของกัน
แรงไปไม่พัวกับพัวปล่อย
น้องเอาบุญ
มาบ่ดำแรง
โอ้บ่มีสิทธิ์
ผู้เหยื่อข้างล่าง
เมียบ่อย
จบ
ปีแล้วเลยนะเขาด่ะงานมาดาวปีแล้วนะ ปีแล้วเลยนะเขามาเต้นเนาะ
ตายเนี่ย
นี่กายวะ มาเต้นนั่น ยังวะวงยังวะ แป้งบ่
แป้ง
มีใครมาบักดาวบ่มี แม่ซ้อนใครวะ กูดำเมา
มึงอ่ะ
เมาเลาะอยู่แล้ว
รออยู่แถวนั้นผู้เดียวมีผู้อยู่นำ
บ่มีใส่อยู่ไหวไหว
มันมาเต้นไหนที่ไปมาเขานะฮะออกมาเขานะฮะออกมา
เดินไปเชิญซ้ายเชิญขวาอยู่แล้วขอนะฮะอีกแล้ว
มาแรงมึงระวังมึงแรง เราจะจับมือดีเจมาแรงพี่น้อง
ดีเจยังมาเลย
เจ๊คนสวย หุ่นนะว่ะ
กับเราเอา เองแบบว่า ไปเตรียมไปป่นอัน เงินใส่อันนี้มันโลดห่วยเจนุ่ยห่วยห้างกระปอนดีเจผู้บ่าวนอนด้วยนะ
อย่าได้เปรียบ มันเอาเขาก็เอาคือกันบอก
ของเพื่อนเขากัน หมดเขาเอาหลายคนเขากันนอนกันอะไร
โน่โน่ เรานี้มันตั้งนั่งกับปุ่นมากินนั่นสิชิมเนาะ ของเจ้านะ
มีมือจ่อยเลย
เพราะ บ่ต้องเอาลายไปไหน
เอาไหมครับ นี่เอาอันห้องอ้าแล้วเมื่อใส่เอา
แสบ
นอนคน
หมู่คนก้นมอง
เออนึกว่าเขาคนเลยเขา
บิดนอนอยู่ตรงกัน พอใหญ่ออกมายอดนอนแต่แจ้นี่โอ้ยว่าปินหัวบ่ถึงว่าแฟนจะออกแล้ว
มา
เจ้า
อย่างเงี้ย
บัดเนี้ยบัดสามคนอยู่ใกล้ๆมันใหญ่มาอยู่น้ำเหลืองเขาตีนผีคนเขาละเมอ
เบิดสับสูงเลือดแต่ ยังเคยหัวเชียงไข่
มันกู มองก็ไม่มีตู้เปิดเนาะ
บอกเคยตัวที่
นอนแต่คนยัง
แต่ว่า
ไป
มันจะนอนเมื่อไหร่เดือดวะ
เวียดกันหลายเขาเรียกได้เวียด
จำได้สิไป โอ้ยยังกันทีนี้จากลูก ได้ดี
หมู่บ้านเฮานะ เฮาก็ไปจอ
มันบอกคนไทยนะใครแน่พ่อเวียดพ่อกัมพูเชียไปแล้วว้ายบอกคนละ
คนละภาษาแล้วเจ้าเอ้ย
อยู่แล้วก็เชิญ
กันเลย
คือเราไปกันเก่งแล้วเขาก็ได้อยู่แล้วพม่ามาก่อน
เขาก็เอิ้นเขาไอเวียดไอเวียดเขาอะไอลาวไอลาวเขาก็ได้ เอิ้นกันนะ
เกาหลี
เออ
เจ้าได้ไปอยู่ถือคน
อร่อยหีเขียว
คนหยัง
ไป คนไทยคนเวียดนั่นเห็นกันนั่นมือนึงคนเวียด
ยังเฮ้ยเนี่ย
คนไทยมันโอเคได้
กินต่อแล้วแม่น่ะ
แบบว่าคุยกันเข้าใจเออคนไทยอะ
คนไทยนั่นจะ เข้าใจคนไทย อยู่กับคนไทยนั่นประมาณนั้น2 อาทิตย์นี่แหละ
บอกมันสุดเนี่ย
เขาให้เขาไป 6 เดือนบ่
ลาบยัง
เดือน3 เดือน
วายนึกว่าลาบเป็ดอู้สั่งกู
แล้วไปจักเดือนจ้ะ
8 7 เดือนปลายนะ
ลาบบ่เลย
จักเดือนเก็บเงินจ่าย
เอาบ่กิน
ว่าละมันก็เลยว่าละเป็ดบ่
ค่าเครื่องเที่ยวบินนะจักเดือน
นึกว่าลาบเป็ด
3 เดือน
3 เดือน
ก็คือว่า3 เดือนน่ะไปจ้างขี่ยนต์
เออ3 เดือนจ้ะ
หลับสิ
เออหาเดือนกันเงินเฮา
อืม อืม อืมดี
บ้านเฮาอยู่มีประเทศก็ได้ไปเกือบ
ถากินกับปุ่นลูกเคยก่อน
มัน ก็ได้อยู่แล้วนะได้อยู่บ้าน
ก็ได้เงินหลักแสนครับ
ได้กว่าเมืองกรุงเทพ
จอกใช่ปะ
อันนี้คือว่าคันบ่ได้เขาบ่ไปนะเฮา มันมาเกิดไปหาเขียดอีกแล้ว
โอ้ยไปปีนึงนั่นสมัครจนสิบ่ทัน ก็ไปอันตั้งแต่เช้าๆนั่นมาเบิ่งรายชื่อบ่อนไปสมัครนั่นผู้ที่2 3หน้าเจี้ยแหละ
คนไทยนั่นเขาไปนะเขาไปเป็นพี่น้อยนะเขาได้เงินเนาะ
คนหลังไปน่ะ ได้พวกนั้น
เขาไปบ่มีกำหนดเด้อยู่หลักอยู่
ไปนี่ถ้าแก่จนจากอนาคตแรกเขาไปเฮ็ดงานอะไรไปเนี่ยใส่ท่องซัมปูมือนี่ไปเฮ็ดงานนะโอ้
ไว้ไม่ใช่ป่ะแม่
กลับมานี่อยู่ทั้งบ้านนี่มีหมดทุกอย่างแล้ว
มันเจ็บเด้
ก่อนเก็บ
ทั้งบ้าน
เด้อก่อน
กิน
เขาไปเป็น
จ่อยเด้อจ่อยจ่อย
10 ปีแล้วเขาไป
10 นะรัก 10 ปีพวกเราไปนะ
รัก 10 ปีเขาไป
10 ปีเขากลับประเทศเขาถือว่าเขามีหมดทุกอย่างแล้ว
โอ้ ย
สมมติอะไปเท่า แป๊บ8 เดือนนี่ ได้100,000คุ้ม
เขาชวนอยู่เขาว่า
สองผัวเมียเขาไปไทย
โอนมาแม่เขาว่าเขาชวน
ปีหนึ่งเขาก็ได้เงินแสนไป
เป็นอะไรเงี้ย
ว่า ไปตะดินไม่เถ่ากันอยู่น้ำเขา
มันก็สิใกล้ดอกแสน
ได้ ไปกรุงเทพนั่น
ได้แล้วถึงงานดีเผื่อจะสิพองานดีได้
ของมันไม่นี่อ่ะ
ไปแล้วก็ได้เลย
แต่ว่าเกาหลีนี่มันก็สิ
มันบ่หวาน
มีเปอร์เซ็นต์หลายกว่านั่นอยู่เนาะคือว่าเรื่องได้นะเจ้าได้ไป กันไปเป็นปู่ผัวเมียเองก็คักแล้วเนาะทำแบบไปได้
คันกูผัวเมียแหงได้
มีแค่สร้างขึ้นมาบอก สัตว์
คันกูผัวเมียมันก็คูณซอง
บ่หวานเลย
งามไหมค่ะ
เนี่ยได้สะ
อ้าว
จักเด้
โอ้ยเฮาว่ามันได้มันเฮาบ่ได้มันก็
อคือว่าเห็นซ่อนท้ายรถว่าไป
โอ้ยมันได้กำไร
ฮ่าฮ่า
จะไปตามมาไป
ขายน้ำเด้อว่าอันนี้แค่ได้ขึ้นมาทีเดียว
ได้แล้วลูกแม่นายผู้บ่แม่นลูกแม่นายอยู่นั่นพักก็มีมันขึ้นกับดวงท่านชาย
บ่ได้มาบอกไหน ลองขายพักก่อนเดี๋ยวขึ้นมาให้
ใส่
กูเห็น
ใส่ผัก
เจ้าขายนะ
แม่
เจ้าว่าทางใด
อยู่กูบ่ได้เป็นพักนะ
ขายอยู่ใส่ โอ้ยการของขายได้ก็ขายแต่เป็นคนมาลอยเรา เราไปเป็นลูกน้องเขา
มาแล้วจะไปบอกเราจะไปนะ ไปอยู่แล้วไปขายผัก
ขายผัก
ต้องไปสินาง
ยังน่ะ
แข่งกัน
แบบบ้านเฮานี่แล้วบ้านเฮา
ตลาดขายอยู่แล้วเนาะ
อ๋อ
ก็แบบ
บริการ เรียนยังน่ะเรียนบาท
เออได้ผู้เขาได้เขาก็ซื้อก็ได้บักตายไปเดี๋ยวพักจนบูดจนยาเฮ็ดได้ล่ะ
เป็นเรียน 10เนาะ
มันแค่นั้นมันก็ไปเลี้ยวเดียวกันเบิดแหละ
ดวงเขา ซูเมอร์นี่นะมัน มันก็ยังยากได้ มันยังยากได้อยู่ไทย
ต่างยังกับคนเขาขายยาแหละ
จะใช่เลยครับบ่
แล้วต้องมีอันนั้น ไทยมันคล้าย
พอแล้วกินคล้ายๆคือใดหนักเตียงบ่ลง
โอเคพี่น้องสำหรับคลิปนี้เอาไว้สำนี้ก่อนพี่น้องเนาะ
แซ่บแห้งที่มาเว้า
โดยจนเว่าบ่เป็นพี่น้องเอ้ย สาธุเด้อเนาะสมพรปากพี่น้องเอาอาปลาลุงให้พรพี่น้องเอ้ย เถอะ พอน้องเดือนก็มาบ่ายพอน้องเดือนว่ามาสายดีกว่าประมาณเนาะ โดย มาคลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อสำหรับคลิปนี้สบายดี
บ่ได้